สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้10บนสูตรที่5นะครับผม10บนสูตรที่ 50,000 บวก10ล่างบวก1คงที่นะครับผมหมื่นบวก10ล่างบวก1คงที่นะครับผมใช้หลักหมื่นใช้หลัก10และก็บวก1คงที่นะครับสูตรตั้งต้นก็คือ16พฤษภานะครับผม16พฤษภา516 967นะครับ516 967แล้วก็64บวก1คงที่นะครับ1บวก6นะครับ เป็น7บวก1เป็น8นะครับ ก็8เป็นเลขดับนะครับผม8เป็นเลขดับออกวันที่1กรกฎาคม3 4 7 2 5 8 3 4 7 2 5 8นะครับผมหลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8ครับผม และก็16กรกฎาคมครับผม16กรกฎาคม4บวก8นะครับ12บวก1 13นะครับให้3เป็นเลขดับนะครับ8 7 3 2 8 6 8 7 3 2 8 6นะครับผมหลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3นะครับ16กรกฎาคมนะครับก็เลข3ดับครับผม แล้วก็1สิงหานะครับ7บวก2นะครับ12บวก1เป็น13ใส่3ครับผมใส่3เป็นเลขดับนะครับ5 6 9 3 9 1นะครับ5 6 9 3 9 1นะครับเลขหลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข3นะครับผมก็3ดับครับผม แล้วก็16สิงหาครับผม16สิงหานะครับ6บวก9 15บวก1เป็น16นะครับใส่6เป็นเลขดับนะครับ16สิงหา9 4 5 8 1 1 9 4 5 8 1 1หลัก10นะครับเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข6ครับผม และก็1กันยาครับผม1กันยา1กันยา1กันยา4บวก8นะครับ12บวก1 13ให้3เป็นเลขดับนะครับผมให้3เป็นเลขดับ และก็ออก1กันยา9 9 9 9 9 7 9 9 9 9 9 7หลัก10เป็นเลข9นะครับผมเลขหลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข3นะครับผม เลขดับเป็นเลข3นะครับในส่วนของ1กันยานะครับ16กันยานะครับ9บวก9 18บวก1 19ใส่9เป็นเลขดับครับผม2 4 4 0 8 3 2 4 4 0 8 3นะครับหลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข9นะครับ16กันยานะครับผม และก็1ตุลาครับผม1ตุลา5 4 5นะครับ4 5เป็น9บวก1เป็น10ใส่0เป็นเลขดับเลยครับผม ให้0เป็นเลขดับครับ8 3 7 8 9 3 8 3 7 8 9 3นะครับ หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0นะครับ1ตุลานะครับผม16ตุลานะครับ3บวก5เป็น8บวก1เป็น9ให้9เป็นเลขดับครับผม ให้ 9 เป็นเลขดับ 286051 286051 นะครับ หลัก 10 เป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 9 นะครับ 16 ตุลานะครับผม และก็ 1 พฤศจิกนะครับ 83 นะครับ 83 11 บวก 1 เป็น 12 นะครับผม 12 ใส่ 2 เป็นเลขดับนะครับ 506404 506404 นะครับผม หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 2 ครับผม 16 พฤศจิกนะครับผม 0 บวก 4 เป็น 4 บวก 1 เป็น 5 นะครับผม 5 เป็นเลขดับนะครับ ออก 16 พฤศจิก 972661 นะครับ 972661 เลขดับนะครับ เป็นเลข 5 หลัก 10 เป็นเลข 6 นะครับ ก็ดับนะครับ เลข 5 นะครับ มาดูนะครับ 1 ธันวานะครับ9บวก4นะครับ 11 บวก 1 เป็น 12 นะครับ 9 บวก11 บวก 1 เป็น 12 นะครับ 7 บวก 4 นะครับ 7 บวก 4 นะครับ บวก 1 เป็น 12 นะครับผม ก็จะเป็นเลขดับนะครับ สูตร 10 บนนะครับ สูตรที่ 5 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวา 63 นะครับ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สูตร 10 บนสูตรที่ 5 นะครับผม ให้ 2 เป็นเลขดับหลัก 10 นะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม